ฟึบรูมแล้วผมแล้วก็เอาหัวใจศัตรูออกมาผมนี่ แล้วก็กดฟึบเป็นไง ดิสเปอร์ปรับหายไปดิ นี่ไงเขาดู ฟึบ โอเคสวัสดีทุกท่านกันด้วยนะครับผมก็วันนี้อยู่กับผมสกายนะครับผมก็วันนี้นะผมเราจะมี add-on ที่มีชื่อว่า One Piece นะครับผมเป็นส่วนของ V สาม นะครับผม แอดออนตัวนี้ผมมันไม่ใช่ add-on ตัวเก่าผมคือคนสร้างเป็นคนละคนกันอีกแล้วครับผมเออนี่เป็นส่วนหน้าของซีรีส์แพ็กนะครับผมนี่ซูเปอร์แอดออนวันพีชนะผม ประมาณนี้นะครับผมนี่โอ้ cast ปุ๊บนี่มืดปั๊บอือหือ โอเคเรามาดูวิธีเสกกันเลยดีกว่าผมว่าวิธีเสกผลปีศาจแล้วผมต้องทำยังไงบ้างโอเคเราใช้คำสั่งครับผมฟังก์ชันไปครับผมฟังก์ชัน full devil ผม devil fush ฟึบ นี่ผมเราก็ได้ผลปีศาจทั้งหมดที่มีอยู่ใน add-on ตัวนี้มาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมนี่เดี๋ยวเรามาลองเล่นกันเลยดีกว่าครับผมแอดออน Minecraft ตัวนี้ครับผมผมไม่แน่ใจว่าเล่นได้เวอร์ชันไหนบ้างครับผมคือผมเล่นอยู่ในเวอร์ชัน หนึ่งจุดสิบหกจุดยี่สิบ นะครับผมโอเคเราขอหาที่ว่างๆแป๊บหนึ่งนะผมโอ้โหตรงนี้คือต้องสงสัยผมคือผม ทดลอง add-on ตรงนี้ครับผมเออ แม่งโอ้โห แม่งหมู่บ้านพังอ่ะเออคิดดู โอเคมาลองผลแรกดีกว่าเฮ้ยหนวดขาวว่ะสวยว่ะเอาเรื่องว่ะเอาเรื่องว่ะ เรามาดูผลแรกกันดีกว่าผมเป็นส่วนของโมกุโมกุครับผม ปึ๊บกดค้างไปครับผมไม่ใช่กด shift นะผมกดค้างผมว่าเราควรที่จะใส่กล่องก่อนนะคิดเหมือนผมไหม คือมันเออพื้นที่มันเต็มอะนะขอใส่กล่องแป๊บนึงแล้วก็รันโอเคผมใส่เรียบร้อยแล้วนะครับผมโอเคเรียบร้อยเรียบร้อยผลโมกุโมกุเป็นผลปีศาจของสโมเกอร์นะครับผมคือมีความสามารถในการเออเป็นควันและเอออืมเป็นผลปีศาจควันนั่นเองนะครับผมนี่ White Snake ครับผมโอเคลองอะไรแล้วกันปึ๊บโอเคคว้างไปคืออะไรระเบิดไหมระเบิดไหม นี่คืออะไรอ่ะ เหมือนว่าแค่ทำ damage ให้ศัตรูหรือเปล่านะผมเรามาลองกับพวกโจรสลัดนะผม โอเคฟึบแล้วก็กด นี่ผมปุ๊บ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 แรงอยู่นะแรงอยู่นะใครว่าไม่แรงโอเคส่วนไปส่งไวเอาผมปรับ อันนี้ไม่ระเบิดนะผมธรรมดาส่วนไปส่งไวสแน็คนะผมมีสองอันเลยเหรอ คล้ายๆกันทุกอันเลยผมนี่ส่วนของผลปีศาจผลสโมกครับผมโอเคผลต่อไปเลยดีกว่าครับผม เป็นผลอะไรเนี่ยนะผลบักกูบักกูแล้วกันนะครับผม โอเคไปกินเลยดีกว่าผมปึ๊บนี่ผมนี่ผลปีศาจอันนี้ผมเป็นผลพาราเมเซียนะครับผมโอเคนี่โอเคผมอันแรกผมปึ๊บกดไปผมเราก็ได้ความสามารถในการทุบเร็วขึ้นมาผมนี่ เร็วอย่างเร็วอะอย่างเร็วอะยังหมดสบายผม ดูเฮ้ยขุดอย่างเร็วคุณดูดิ เร็วเกินโอเคอันต่อไปผมไปส่งบักกูบักกูอีกแล้วผมปึ๊บ คืออะไรได้ทำอะไรได้เออน่าจะขุดเร็วเหมือนกันนะผมโอเคอันที่สามผมผสมของบักกุปึ๊บ ยิงไงพักอย่างผมนี่ระเบิดไหม อันนี้ไม่ระเบิดผมนี่คือธรรมดานะโอเคไปต่อไปเลยดีกว่าผมผลต่อไปผมเป็นส่วนของซูนะซูนะครับผม ปึ๊บนี่เป็นผลทรายนะครับผมนี่ เฮ้ยสุดยอดว่ะสร้างกำแพงทรายได้ด้วยผมดูครับผมอันแรกอันแรกอันแรกผม เอาไปไกลหน่อยแล้วกัน อันแรก อ่านไม่ออกว่ะ กดไปผม ปึ๊บโอเคเศษทรายมารอบตัวผม เอาเอาเอาแล้วไง เอาแล้วไง อุ้ยอุ้ยแหลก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 ปึ๊บ อือหือเคลียร์แป๊บ ขอเคลียร์แป๊บ แหลกไป อันต่อไปผม ฟึบ ยิงไปสักอย่าง มีผลปีศาจ drop มาด้วยอะคุณดูเฮ้ยผลเออ ผลอะไรวะเนี่ย น่าจะผลหนวดขาวหรือเปล่า ไม่รู้นะผม โอเค อันแรก อันนี้ไม่มีอะไรครับผม อันต่อไป ลองสิ นี่ผม อุ้ย อ๋อ เข้าใจแล้วคุณดู ผลปีศาจนี้ผม อันนี้คือทำให้ศัตรูลอยผม ฟึบ มานี้นะผม แล้วก็เจ้านี่ผม ฟึบ โอเค เสร็จให้ใส่ออกมารอบข้างตัวนั้นเองนะผม อันที่สามผม ปุ๊บ มันเอาไว้โจมตีนะครับผมอันนี้ แล้วก็อันนี้ผมคือปึ๊บทำให้ศัตรูติดพิษครับผม อันนี้เป็นน่าจะเป็นกรงนะ โอเค นี่ไง นี่ไง ติดกรงไปดิ ติดไปดิ ตายไปดิ ตายไปดิ อันต่อไปผมส่งการกินนะผม ฟึบ โอเค เสร็จสายออกมารอบตัวผม คล้ายๆกันเลย มันออกมาทำไมวะเนี่ย แม่งคล้ายกันทุกอันเลยเนี่ย โอเคผมคนดูผมเปลี่ยนเซิร์ฟนะผม อืม เมื่อกี้คือพื้นที่มันน้อยไปผมเลยเปลี่ยนขอเปลี่ยน map ละกันนะผม โอเค คนไปผสมของฮิโตะฮิโตะใช่ป่าวะ น่าจะใช่นะ น่าใช่ โอเค ผลนี้เป็นผลของน้ำแข็งนะผม โอเค อันแรกผมกดไป ฟึบ โอเค ผลนี้สามารถที่จะเสกน้ำแข็งออกมาคุมร่างศัตรูได้นั่นเองนะครับผมนี่ ดูดิ ออกไม่ได้ดิ งงดิ เอ้ย งงดิ น้ำแข็งมาจากไหนก็ไม่รู้เหมือนกัน เฮ้ย ลูฟี่ป่ะ โอเค อันต่อไปผมเป็นคนเจ้านี่ผมไอเอนะผม ปึ๊บ เสกน้ำแข็งออกมารอบข้างตัวเรานั่นเองนะครับผม ประมาณนี้เลย แล้วก่อนนี้ผม ปึ๊บ ยิง ยิงไป ยิงไป ยิงไปพ้นเอก่อนไม่กลัว ไม่กลัวหรอกครับ แค่ต่อไปผม เป็นส่วนของดาบนั่นเองผมอันนี้ ฟึบ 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 มาดิ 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 อันนี้ไม่มี ไม่มีความสามารถพิเศษอะไรทั้งสิ้นนะผมอันนี้ แค่ดาบเฉยๆ อันต่อไปเป็นส่วนของนกน้ำแข็งผม ฟึบ น่าจะระเบิดปะ เออ ระเบิด โอเค อันนี้ยิงไปเป็นระเบิดผม ดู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  ปับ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  ตายไปดิ ตายไปดิ ส่วนผสมไอเอผม โอเค ลองกันเลยกว่า ชึบ เสร็จน้ำแข็งออกมารอบข้างอีกแล้วผม โอเคไปอันต่อไปเลยกว่า โอเคครับผมต่อไปเป็นผลของมากูมากูผมเป็นผลของแมกมานะครับผม โอเค เป็นผลโรเกียนั่นเองนะครับผม โอเค กดไปผมนี่ เป็นไง อย่างเยอะ โอเค อันแรกผมเป็นส่วนของอันนี้ผม ลาวาอาเกตครับผม เฮ้ย เฮ้ย เจอผู้ใช้ผลแมกมาว่ะ ใช่แบบวะ ไม่น่าจะไม่ใช่ว่ะ แค่หน้าคุณคุณผม ปึ๊บ เสกเราเอ้ย เสกลาวาออกมา คุมตัวแล้วเนี่ยครับผม ผมว่าใช่ว่ะดูดิ ทนลาวาด้วย เออ อันต่อไปครับผม มากูออน ปรับ นี่แปลงร่างกายเป็น เออ ลาวานะครับผม แต่นี่มันติดบั๊ก จบ จบอย่างเดียว พูดคำเดียวอะ อันต่อไปครับผม ฟืบ น่าจะระเบิดอันเนี้ย ปุ่มปุ่มปุ่ม ระเบิดไฟอะครับ อือหือ แรงเกิน อันที่เหลือเหมือนกันหมดเลยนะผมเนี่ย อันที่เหลือเหมือนเหมือนกันหมดเลย ผลต่อไปผมเป็นส่วนของมากุมากุโนบิผมเป็นผลของพระเอกของเองผมคือลูฟี่นั่นเองครับผมนี้ มีเกียร์สี่ด้วยครับผม โอเคโกมุโกมุพิสตอน เอ้ยไม่ใช่โกมุดิ บาซูก้ายางยืด อือหือ เอาไป เอาไปเด็ก อือหือ อย่างแรง โอเคเป็นส่วนของพิสตอนนะผม ปืนกลยางยืด อืม ทำไมยิงไม่โดนทำไมยิงไม่โดนนี่ไงนี่ไงเจ็บดิเจ็บไปดิเจ็บไปดิเจ็บไปดิยิงไม่โดนเลยเจ็บไปดิ เคบาซูก้าผม โกมุโกมุ ไม่ต้องอ่านดีกว่าผมเออฟับปับปับปับ โอ้โหระเบิดอย่างแรง อืมอุ้ย เฮ้ยท่านนี้วับได้ป่ะคนดูโกมุล็อกเก็ต ฟึบดูดิเห็นไหม ดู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  ยื้อยังโหดอะโอเคอันต่อไปส่งเกียร์สองครับผมเกียร์สองเกียร์สองฟึบนี่ ก็ได้ความสามารถที่โหดขึ้นนะผมนี่ ปับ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  คืออะไร ฮัลโหล ไม่มีอะไรโอเคโอเคอันต่อไป นี่คล้ายๆกันเลยปาตุก้าอุ้ยอันนี้ไม่ระเบิดว่ะ แต่อันนี้ระเบิดแน่นอน ปับปับปับอย่างแรงโอเคเกียร์สองปิด ฟึบต่อไปไปเกียร์สี่บ้างดีกว่าผม เกียร์สี่ผมฟึมเป็นไง แปลงร่างไหมอันนี้ไม่แปลงร่างว่ะโอเคโอเคโอเค คิงคองกันนะผม ระเบิดอุ้ยระเบิดแรงว่ะนี่แรงอันนี้แรงคิงคองกันอันนี้คล้ายๆกันเลยผมโอเคปิดไปอันต่อไปเป็นส่วนของมาเนมาเนโนบิครับผม ฟึบผล ผลอะไรวะเนี่ยผลกระโดดเหรออ๋อผลเออ ที่มันเด้งดิ่งอะเออ อันแรกผมใช่ไปคืออะไรนี่คืออะไรคนดูที่รู้กระโดดสูงแต่ไม่รู้มันคืออะไรเนี่ย ไม่รู้คืออะไรนะผมโอเคข้ามไปแล้วกันผลไปผลของกิโลกิโลครับผม ฟึบ ผลกิโลกรัมอีผลน้ำหนักเหรอผลน้ำหนักเหรอฟึบอุ้ยตัวเบาขึ้นว่ะใช้นี้แล้วตัวเบาขึ้นผม นี่อันต่อไปอันต่อไปซุปเปอร์กิโล ลงสิ ฝับอือตัวหนักขึ้น หนักขึ้นสามตันโอ้โหต่อไปซุปเปอร์กิโลอีกแล้วผมฝับอือตัวหนักขึ้น แม่งเหมือนกันเดะเลยเบากับตัวหนักเนี่ยเออผลไปผลของฮานะฮานะผม นี่ผลอะไรเนี่ย ผลฮานะฮานะผมเป็นผลของนิโกโรบินแล้วนั่นเองนะครับผมเออผลนี้สามารถที่จะงอกมือออกมาที่ตรงไหนก็ได้ครับผมเออเป็นผลแนวพารามิเซียนั่นเองนะครับผมโอเคโอเคอันแรกผมฮานะไฟผมฟึบไงแบบที่เออนิโกโรบินเขาทำกันแล้วผมคือเสกมีเอ้ยเสกมือออกมาเยอะให้กลายเป็นปีกนั่นเองนะครับผมโอเคอันต่อไปของฮานะแอคแท็กครับผม เหมือนยืดมือป่ะเออแต่ใน add-on มันทำมันยังไม่ได้ ต้องเข้าใจ เคต่อไปฮาน่าแท็กครับผมคล้ายๆกันเลยโอเค ไปอันต่อไปเลยดีกว่าครับผมผลต่อไปเป็นของซูโอซูโอครับผมโอเคผลโซโซโอผมเป็นผลแนวโซออนนั่นเองนะครับผมโอเคมาใช้กันเลยดีกว่าผมนี่เป็นผลช้างนะครับผมนี่โอเคกด on ไปผม ฟึบนี่เป็นไงแปลงร่างเป็นช้างไหมไม่แปลงว่ะโอเค ผลนี้ก็ได้มาสองท่านะผมโอเคอันแรกผมทำอะไรได้วะ งง งงมันว่าตีแรงป่ะเออเออมันว่าอันนี้น่าจะตีแรงครับผมโอเคอันต่อไปผม Elephant Shock อุ้ยอุ้ยอุ้ย เป็นท่าระเบิดด้วยว่ะเฮ้ย โหดอยู่นะโหดอยู่นะโอเคไปอันต่อไปเลยดีกว่าผมโอเคมาเริ่มกันเลยดีกว่าผมผลโอชิวเชียผมปึ๊บนี่ผลกีราฟนั่นเองครับผมโอเคกีราฟแอคแท็กครับผม นี่เราก็จะแปลงร่างเป็นกีราฟนะครับผมนี้ ใช้กีราฟแพ็ก ปุ๊บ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 อันนี้น่าจะตายยากโอเค ใช้พวกนี้กันปึ๊บปึ๊บปึ๊บสี่ทีแตกโอเคโอเค ก็ไม่มีอะไรผมนอกจากแปลงร่างเป็นกีราฟผมโอเคปิดไปผลไปผมเป็นผลของเอออุชิอุชิว่ะเอ้าชื่อเหมือนกันเลย งงสวยไหมโอเค ขาวออนนะผมปึ๊บกลายเป็นเอ้ยไม่แปลงร่างโอเคโอเค อืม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 ท่านทำอะไรได้วะเนี่ย เหมือนทำอะไรไม่ได้เลยผลต่อไปผมมาส่งโดกุโดกุผมฟึบ อ๋อผลยาพิษโอเคอันแรกผมโดกุพันนะผม โดกุพันดิช ดิชดิชเนี้ยน่าจะตีแรงอยู่มั้ง ไม่เห็นมีอะไรเลยโอเคอันต่อไปผมไปส่งฟึบ เป็นไงติดพิษดิติดพิษไปดิติดพิษไปดิโอเคอันต่อไปผมไปส่งของ full power โดกุฟึบนี่แปลงร่างอีกแล้วครับผมนี่ ตีแรงสี่ว่ะ ตีตีแรงสี่ มีไงเป็นไงละมีไงโอเคอันต่อไปเลยดีกว่าผม ปาคว้างไป มีอะไรไหมไม่มีว่ะไม่มี ไม่ติดพิษด้วยนะครับผมโอเคอันต่อไปผมตัวกูพัน อันนี้มันท่าเหมือนกันนะผมโอเคเปลี่ยนแล้วกันต่อไปเป็นของอีโตอีโตครับผมฟึบ ผลอะไรวะเนี่ยอ๋อผลของเป็นผลของเออเดอะฟามิงโก้ครับผมโอเคอันแรกครับผม ฟึบ ผลใหญ่ปะ นี่ไงโอ้คนดูเป็นไงเฮ้ยมีลูฟี่ติดใหญ่วะคนดู <laughs> อุ้ย อุ้ยหนวดขาวก็ติดว่ะโอเคแต่มันต้องมีศัตรูอยู่รอบข้างถึงจะเสกได้นะครับผมฟึบ โหดเกินโอเคอันต่อไปครับผมอู้หู ท่านี้น่าจะเป็นท่าที่เดอะฟามิงโก้ใช้ครับผมเวลามันบินนั่นเองครับผมโอเคอันต่อไปครับผมนี่เป็นท่ายิงครับผม ได้ใส่ลุงป่ะเออ <laughs> ก็ไม่รู้ชื่อเออยิงสองครั้งแตกแรงนะแรงนะโอเคอันต่อไป ฟึบ นี่ก็แรงเหมือนกันนะผมแต่ก็ไม่มีอะไรเออเหมือนปืนแหละผมต่อไปมาผลของซูปะซูปะครับผมฟึบ ผลตัวตุ่นเหรอผลตัวอะไรวะ แทนรู้ได้ความสามารถในการตีเร็วผม ตีเร็วมานั่นเองครับผมโอเคไม่มีอะไรผมปิดไปผลไปผลของเออไดยะ ฟึบโอเคผลไดมอนด์เหรอ หุยหุยหุย หุยอะไรเนี่ยโอเคอันแรกผมไดมอนด์พัน อุ้ยทีเดียวแตกแรงเกิน โอเคอันต่อไปผมไดมอนด์ช็อค อุ้ยทีเดียวแตกโคตรแรงโอเค อันต่อไปโอ้มีแต่ท่าเดิมว่ะโอเคโอเคท่าอะไรเนี่ย อุ้ย อุ้ยมันแรงทุกอันเลยวะคนดูโอ้โห แม่งระเบิดเป็น ผุยผงเลยเคกว่าแปลเป็นผลของกุละกุละผม ฟึบน่าจะเป็นผลของเออหนวดขาวนะผมผลสะเทือนอะไรสักอย่างผม โอเคกุละพันนะผม นี่ระเบิดด้วยผมนี่นี่นี่หนวดขาวจะเอาเหรอหนวดขาวจะเอาเหรอจะเอาเหรอจะเอาเหรอ สู้กับผลปีศาจตัวเองจบเลยจบเลยโอเคอันต่อไปผม ปึ๊บเป็นไงล่ะเสกสึนามิออกมาผมนี่ พอดเกิน อันต่อไปผม กูล่าออนแบบหนึ่งใช้นี้ก่อน เออนั่นจะท่าเดิมผมโอเค ใช้ไปผมฟึบแปลงร่างผมน่าจะแปลงร่างนะครับผมเออโอเคโอเคแต่นี้มันติดบั๊กครับผมคือเล่นผิดเวอร์ชันนะผมโอเคไปเป็นผลของโทริโทริผมผลฟีนิกซ์ครับผมโอเคฟีนิกซ์ออนยังไม่ใช้ยังไม่ใช้ยังไม่ใช้โอเคใช้นี้ก่อน ระเบิดไหมไม่ระเบิดว่ะโอเค Phoenix Kick Phoenix Kick โอเค แล้วก็ส่งของ Phoenix Punch นะผม แบบหนึ่งฟึบ ก็ไม่ทำอะไรไม่ได้โอเค Phoenix On นะผมปุ๊บแปลงร่างการฟีนิกซ์ครับผม ปับปับแรงเกินโอเคอันต่อไปเลยดีกว่าผมผลไปผลของเมละเมละผมผลของเออพี่ลูฟี่ครับผมโอเคอันแรกอันแรก อันแรกฟึบเสกทีทีออกมาว่ะ เสกทีทีออกมาเสกอีกทีอุ้ยแรกแรกแรก ไปแล้วครับอู้หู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  เขียนต่อไปผมเมละออนฟึบโอเคแล้วก็ส่งของท่านี้ผมฟับ ทำอะไรได้ไหมเนี่ยไม่รู้นะผมโอเคอันต่อไปผมฟึบเป็นไงเสร็จไฟออกมาผมโอ้โห โหดเหมือนกันนะเนี่ยเขียนต่อไปผมอันนี้ผมฟึบ ฟึบ ไม่มีอะไรผมแค่เสกไฟออกมาผมโอเคอันต่อไปผมผสมของเออไคโดผมนี่ผลของไคโดครับผมนี่ ฟึบดากอนโมเดลเป็นไงกลายเป็นมังกรแล้วผมคนดูอุ้ยโหดว่ะเอาเรื่องเอาเรื่องโอเค อันแรกผม ของเจ้านี่นั่นเองผม พับอู้ หูทีเดียวก็แตกอะ หุยแรงเกิน วิลองดูกับหนวดขาวดูสิว่าอาจจะแรงขนาดไหน โอ้โหเดียวอุ้ยแป๊บเดียวก็ฆ่าหนวดขาวได้แล้วอะ หุยแรงเกินเคียนต่อไปครับผมผลนี้อันนี้ครับผมฟึบ โอ้โหโคตรแรง แรงไปโอเคอันต่อไปผม ทำอะไรได้วะ ไม่มีอะไรนะผมโอเคไม่มีอะไรโอเคผลต่อไปเป็นผลของ เมโลเมโลครับผมนี่ผลของเออแฮนค็อกครับผมโอเค อันแรกผม ฟึบทำให้ศัตรูแข็งนะครับผมโอเค ถ้าต่อไปผมซูเปอร์เมลอนปึ๊บ เสกหินมาผมนี่ตายไปดิตายไปดิ เคียนต่อไปครับผม ฟึบเป็นปืน ยิงไปยิงไประเบิดไหมโอเคนี่ไม่ระเบิดผม อันต่อไปผมเมโลโอเคทำให้ศัตรูมันนิ่งอีกแล้วผมโอเคอันต่อไปเป็นส่วนของโบโบมุโบมุผลอะไรเนี่ย นี่ผลอะไรวะไม่รู้ว่าผมอันนี้ไม่รู้ ฟึบ ยิงไปยิงไปอุ้ยเป็นระเบิดด้วยว่ะโอเคแล้วก็ส่ง ของอันที่สองผม คล้ายๆกันเลยโอเค อันต่อไปเป็นส่วนของโอเปโอเปผมผลของเออจำชื่อไม่ได้แล้วผมโอเคอันต่อไปเป็นส่วนของลูมครับผมลูม รูมฟึบนี่เป็นไงโหดเกินโอเคลองดูดิสามารถที่จะเอารูมออกได้ด้วยนะครับผมดูนะ นี่แล้วก็ เอาเซตมาเซตมาเซตมา รูมฟึบเป็นไงโหดเกินโหดเกิน โอเคผมมานี่เราสามารถที่จะเอาหัวใจของศัตรูออกมาได้ด้วยนะครับผมนี่ ปึ๊บ เฮ้ยไม่ในคอมเลยคนดู เป็นไง เฮ้ยไม่ในคอมอะดูนะครับผมนี่รูมฟึบรูมแล้วผมแล้วก็เอาหัวใจศัตรูออกมาผมนี่แล้วก็กดฟึบเป็นไง เฮ้ยทำลายหัวใจของศัตรูครับผมนี่ นายอยู่ไม่รอดแล้วเพื่อนเอาไม่ลูฟี่นี่ว่ะ โอเคต่อไปผมไปส่งเจ้านี่ผม น่าจะเป็นระเบิดโอเคระเบิดตามนั้น แค้นต่อไปผมไปส่ง เจ้านี่ผมปุ๊บอุ้ย วาร์ปได้อุ้ยเกินโคตรโหดเลยโอเคอันต่อไปผมเคาน์เตอร์ช็อคครับผม ปุ่ม โอ้โหสายฟ้าออกมาอุ้ยโคตรแรงแรงเกินโอเคผลต่อไปผลของอ๋อเป็นผลของซุเกะซุเกะผม ฟึบผลล่องหนปะเออ ฟึบนี่ไงล่องหนแล้วกันดู โหดเกินนี่มองไม่เห็นนะนี่มองไม่เห็นดิเอ้ามองเห็นดีว่ะ จบแล้วโอเคผลต่อไปเป็นผลของ ซูชิซูชิผม นี่ผลอ๋อผลนี้ผมไม่เข้าใจแล้วโอเค ป๊อปนี่ผมนี่นี่นี่โอ้โหดาวตกโอ้โหดาวตกอืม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  อืมหืมอย่างแรงโอเคอันต่อไปผมนี่อันนี้อีกแล้วผมต้องใช้กับศัตรูผม นั่นไงมาแล้วดิมายัง มาไหม ขอแค่ทำให้ศัตรูแบบมันตัวหนักขึ้นอ่ะเป็นผลของเออเออจำชื่อไม่ได้คนดูที่มันตาบอดอะผมเออเอ้ยที่มันตาบอดอะคนดูเออไออันต่อไปผมทำให้ตัว เบาทำให้ตัวเบาไงล่ะโอเคอันต่อไปผมอันต่อไปอันต่อไป ฟับ โอ้โหโอ้โหอย่างแรงอย่างแรงแค่ผลผลต่อไปผลของบาลีบาลีผมน่าจะเป็นผลบาเรียผมโอเคผลบาเรียผม บาเรียผมนี่ท่านี้น่าจะเป็นท่าบันไดป่ะเออถ้าดูในจากในอนิเมะนะครับผมโอเค อันต่อไปผม บาเรียพันบาเรียพันพันพันไม่เห็นมีอะไรเลย โอเคอันต่อไปผมฟึบ โอเคไม่มีอะไร บาเรียพันยังไม่เหมือนเดิมนี่หว่าโอเคโอเคถ้ามีเสกบาเรียออกมานี่จะเท่กว่านี้เยอะเลยผลไปผสมของพิกาพิกาผมผล ผลสายฟ้าเฮ้ยผลแสงหรือเปล่า น่าจะผลสายฟ้าผมโอเค ผลสายฟ้าผมอันแรกผสมของดาบสายฟ้าผม อุ้ยส่งครั้งแตกแรงนะแรงนะเคนต่อไปส่งไลท์ใส่นะผมฟุ่ม โอ้โหโอ้โห โอ้โหโอ้โห โกงเกินคนใช้แม่งมีสิทธิ์ตายไปด้วยนะเนี่ยโอเคส่วนผสมปิกา teleport ผมนี่ นี่ โคตรเร็ว เร็วเหนือแสงครับผมโอเค light attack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  อุ้ยระเบิดด้วยว่ะ เอาเรื่องเอาเรื่องโอเคอันต่อไปผม นี่ก็น่าจะระเบิดอีกแล้วผม โอเคอะไรกันสี่ผลแล้วครับผมโอเคผลต่อไปผลของโกโลโกโลผม นี่ ผลอะไรวะเนี่ยไม่รู้จักว่ะโอเคอันแรกผมส่ง thunder ผลสายฟ้า หุยหุย สายฟ้าพร้อมระเบิดอะคนดู เขียนต่อไปผม Thunder Wall อุ๊บปุ๊บนี่ก็แปลงร่างเหมือนกันนะผมโอเค นี่ Thunder Boom ปรับ มีอะไรไหม โอ้โหระเบิดว่ะระเบิดว่ะเอาเรื่องอันนี้ผมอะไรเนี่ยอะไรเนี่ย Thunder Step ผมอุ้ยวาร์ปได้ว่ะอุ้ยเคอย่างเร็วเขียนต่อไปผมส่งของ นิยูครับผมน่าเป็นผลของเออ ผลปุ่มอะเออ นี่ผมอันแรกอันแรกดิสเพลอร์ปรับหายไปดิ นี่ไงเขาดู ฟึบเป็นไงผลนี้ผมเมื่อ เวลาเอามือไปแตะศัตรูผมศัตรูก็จะวาร์ปไปที่อื่นนะผมโดยที่เราไม่รู้นะว่ามันจะวาร์ปไปไหนผมโอเค นี่ หายไปดิครับหายไปดิครับหายไปจงหายไปจงหายไป ปึ๊บ หายไปที่เราผมแล้วก็ลงมา โคตรโกงครับผมโอเคอันต่อไปผมส่งนิกุเอ็กแท็กครับผมฟึบโอเคมันเหมือนว่าจะขว้างไปนะผมโอเคโอเคเป็นระเบิดด้วยว่ะเอาเร่ง เขียนต่อไปผมส่ง super attack อันนี้ยิงไปเหมือนกันเดิมโอเคระเบิดด้วยอันต่อไปผมนี่มันท่าเดิมเนี่ยว่ะเคผลต่อไปผมไปผลของคาเกะคาเกะครับผมนี่อุ้ยผลผีอ๋อโอเคคาเกะไฟผมปึ๊บโอเคกลายเป็นน่าจะการผีผมโอเคอันต่อไปผมไปส่งของเจ้าเนี่ยผมคาเกะบล็อกฟึบ ตายไปดิครับผมตายไปดิ แล้วก็คัดได้ไหม เอ้ยมันมีผมยิงไก่นี้ด้วยอะคนดูเฮ้ยนี่คืออะไรอะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย อะไรวะเนี่ยคืออะไรวะคนดูโอเคช่างมาแล้วโอเคอันต่อไปผมส่งของเออฮิโตะฮิโตะผม หรือผลพระว่ะใช่ป่ะวะ นี้ผลพระว่ะใช่ป่ะคนดูมองไม่เห็นนะ หรือใช่หรือไม่ใช่ไม่รู้ละโอเคที่มันมองไม่ชัดผมว่าน่าจะใช่นะโอเค อันแรกผม ฟึบ โอ้โหระเบิดอย่างแรง เขียนที่สอง คืออะไรวะ ฮิโตะพันฮิโตะพันคืออะไร อุ้ยโคตรแรง มาเลยครับ หนวดดำหนวดดำหนวดดำไม่ใช่หนวดดำถึงหนวดขาวโอเค โอเคน่าจะมีเพียงเท่านี้ผมโอเคมีอะไรอีกไหมโอเคผมว่าน่าจะไม่มีอะไรแล้วครับผมโอเค เรามาดูซิว่ามีอะไรอีกไหม คือพูดจนเหนื่อยปากแล้วเนี่ยเออเออมีอะไรอีกไหมอืมโอเคมีส่วนของไข่นะครับผมโอเคผมมีกล่องนะครับผมมีกล่องฟึบ หุยกล่องโหดว่ะ ดูดิแบบกดวางปุ๊บก็ได้ผลปีศาจมานะผมนี่ กล่องทองแล้วก็กล่องเงินนะผมนี่ โอ้โหอือหืออือหือ ยีดรวยอะรวยผลปีศาจอะคุณดูเขียนต่อไปมันเป็นตัวของหนวดดำผมเอ้ยหนวดดำเอ้ยหนวดดำอะไรแล้วหนวดขาว นี่ประมาณนี้ผมหนวดขาวผมแล้วก็ส่วนของฟันจิโทล่าผมตัวนี้แหละตัวที่ควบคุมเออผลปีศาจดาวตกหรือแรงโน้มถ่วงสักอย่างนะผมเออ นี่ตัวนี้มันตาบอดนะครับผมโอเคส่วนผสมมาโคครับผมผู้ควบคุมผลฟินิกส์นะครับผมฟึบนี้ โอเคแล้วก็ส่วนของไอไคนูผม ผู้ควบคุมมากุมากุครับผมหรือผลแมกมานั่นเองครับผมโอเคแล้วก็ส่วนของเอสนะผมผู้ควบคุมเอ่อผลปีศาจของ เมละเมละครับผมแต่ตอนนี้ได้เสียชีวิตไปแล้วผมผู้สืบทอดผลปีศาจของเอสนั่นคือพี่คนหนึ่งครับผมไม่ใช่เพื่อนสิ ไม่ใช่พี่สิเออเป็นเพื่อนของเป็นเพื่อนและเป็นพี่ของลูฟี่นะครับผมโอเค อันต่อไปผมส่วนของเออ อาโอคิยิครับผม อาโอคิชิครับผมอาโอคิฮิครับผมโอเคนี่นะผมผู้ควบคุมผลเออผลน้ำแข็งครับผมโอเคแล้วส่วนของพวกพีเลสนะผมหรือพวก ตัวสลัดธรรมดาแหละเออที่ไม่มีบทบาทอะไรทั้งสิ้นนะผม <laughs> แล้วก็ส่วนของซาโบะครับผมนี่แหละผู้สืบทอดผลเมล่าเมล่าครับผมของเอสนั่นเองนะผมนี่ แล้วก็ส่วนของอะไรวะเนี่ย มันล่องหนได้คืออะไรวะ งงแป๊บแล้วก็ส่วนของลูฟี่ครับผมนี่ผู้คุมผล โกมุโกมุผมหรือผลยางยืดนั่นเองครับผมโอเคแล้วก็ส่วนของอารอนครับผมเจ้าเออเงือกทะเลหรือปลาเงือก <laughs> งงหมดแล้วโอเคส่วนของโคโคไดครับผมหรือผู้ควบคุม ผลปีศาจสายนั่นเองนะผมโอเค โอเคแล้วส่วนของมาเรียหรือพวกทหารนะผมนี่แล้วก็ส่วนของ อุซบผมนี่เจ้าจมูกยาวอุ้ยทำไมเป็นแบบนี้วะไอ้จบ <laughs> ทำไมเป็นแบบนี้เพื่อนอืมจมูกเคก็หายไปแล้วก็อืมผอมมาก โคตรผอมอะอืมหมดกันอุซบผมเคมีส่วนของดาบอีกนะครับผมนี่ดาบ ลองสิมาสักดาบหนึ่งสิ อารอนสวอตแล้วกันนี่ผมอารอนสวอตเอ้ย ลักษณะความตีแรงมาเลยว่ะ เอาเรื่องเอาเรื่องนี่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 โอเคก็มีเพียงเท่านี้นะครับผมโอเคเอาเป็นว่าใครชอบก็ฝากกด subscribe กดไลค์กดแชร์ด้วยได้นะครับผมเอาไว้เจอกันคลิปหน้านะครับผม โอเคเชิญนะครับผมบ๊ายบายครับผมใจอ่อนเลยครับก็ไปโหลดกันได้นะครับผมโอเค